สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ครัววารินนะคะ จะพาทุกคนมาเข้าครัวกันค่ะ มาทำแกงขี้เหล็กอ่อมใส่หมูสามชั้นอร่อยนัวๆน้ำข้นๆกันเลย ขั้นตอนแรกเราขออนุญาตเอาหมูสามชั้น และก็ดูกซี่โครงหมูนะคะ มาละลายน้ำแข็งก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราแช่ฟิตไว้เนาะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวสารค่ะ นำมาแช่น้ำไว้นะทุกคน สักหนึ่งกำมือก็พอ จากนั้นเราก็นำใบย่านางนะคะ มาล้างทำความสะอาดออกค่ะ ล้างให้สะอาดนะทุกคน เพราะว่ามันก็จะมีเศษดิน เศษฝุ่นที่ติดมากับใบย่านางของเรา ในส่วนของใบย่านางแล้วก็ปั่นแล้วก็คั้นน้ำเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็พักไว้ค่ะ แล้วเราก็มาตำเครื่องกันต่อเลย มีพริกแห้งพริกสดนะคะ โขลกๆให้ละเอียดค่ะ แล้วก็นำข้าวสารค่ะที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ข้าวสารเราต้องลองบี้บี้ดูนะคะ ถ้ามันบี้ได้ก็คือสามารถนำมาโขลกได้ค่ะทุกคนค่ะ จากนั้นก็ใส่หอมหัวแดงค่ะ ลงไปโขลกเพิ่ม เพื่อที่จะให้น้ำแกงของเราหอมยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็มาเตรียมในส่วนของหมูสามชั้น ที่เราแช่น้ำเปล่าละลายน้ำแข็งไว้ตอนต้นคลิปนะคะ แล้ววันนี้เราจะใส่ในส่วนของซี่โครงหมูเข้าไปด้วยนะทุกคน พอดีมันยังติดเหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวให้มันหมดเนาะ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่แค่หมูสามชั้นก็พอค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมในส่วนของวัตถุดิบและผักที่จะใส่แล้วนะทุกคนคะ งั้นเราไปตั้งหม้อแกงขี้เหล็กกันเลย ใส่น้ำย่านางลงไปค่ะ ต่อด้วยข่า แล้วก็ตะไคร้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ข้าวเบือค่ะ พริกหอมแดง แล้วก็ข้าวสารค่ะ ทางภาคอีสานเราจะเรียกว่าข้าวเบือนะคะทุกคน น้ำย่านางเริ่มเดือดแล้ว เราก็มาปรุงรสกันค่ะ ใส่ปลาร้า ต่อด้วยน้ำปลา แล้วก็เพิ่มความนัวด้วยผงชูรสค่ะ ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่มากอร่อยมากนะคะทุกคน แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูลงไปแล้วก็คนหม้อนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเครื่องแกงที่เราตำมันจะติดก้นหม้อได้ จากนั้นเราก็ใส่พระเอกของเราลงไปเลยค่ะ ผักขี้เหล็กของเราค่ะ อันนี้เราต้มน้ำสองรอบแล้วก็ปั้นๆแล้วก็แช่ฟิตมานะคะทุกคน เอากลับมาจากต่างจังหวัดไม่เสียนะคะ ถ้าใครที่อยากจะถนอมอาหารไว้ทานนานๆ สามารถทำวิธีเราได้ ก็คือถ้าเราปั้นแล้วก็แช่ฟิตอัดฟิตมาอย่างเงี้ย เวลาเราจะทำกับข้าว เราก็เอามาละลายน้ำแล้วก็เอามาแกงได้ค่ะทุกคน ยังกินอร่อยมาทำกับข้าวอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้วนะทุกคนก็ชิมรสชาติตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ต้องการเติมความนัวเพิ่ม หรือว่าขาดผงชูรสเราก็สามารถใส่เพิ่มได้เลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วแต่ทุกคนชอบนะ แต่ว่าลินขอเติมน้ำปลาร้าอีกสักหนึ่งกระบวยนะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้มข้นสักเท่าไหร่ก่อนจะยกหม้อลง เราก็ใส่ชะอมลงไปค่ะ ใส่ชะอมลงไปแล้วกลิ่นจะหอมฟุ้งกระจายน่าทานมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนคะ น่ากินมาก วันนี้รู้สึกหิวท้องร้องแล้วค่ะทุกคน วันนี้วารินขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ อี พี หน้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ครัววารินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ